อ่ะ
First, my first question on maybe.
เอ้ ระวังอย่ายื่นขาไปข้างหน้าเจ๊อย่าเอาขาไปทางนี้เจ๊ยื่นขาไปข้างหน้าเลย มา มาเลย เอาไป ไป เอาดูแมวน้ำมาแล้ว
โอ้ย
แมวน้ำแมวน้ำมาแล้วแมวน้ำแมวน้ำ โอ้โหต้นที่ถัง เจ๊ป่ะ
ต้นที่ถัง
โอ้โห
เราเอาสีน้ำตาล
ไปมาแล้วเจ๊มาใส่
น้องเจ็บตูดใส่เลย ใส่เลย
ใส่ไม่มี
มันไม่ดีแล้วนะ
บัตร
ไปไหนล่ะเตี้ย ล้มน่ะ ไปแล้วนะโคตรแม่ที่ถังเมื่อกี้เนี่ย
ตอนลงก็เอามือเบียด
ความจริงอะไรด้วยเนี่ยมันต้องมีอะไรรองสูง
ไม่น้ำ
ความเป็นจริงอ๋อ
ถ้าเด็กไม่เป็นไรเด็กน้ำหนักไม่เยอะ
ใช่ของเราเจ็บไม่หกเลย แล้วห่วงนี่ฟ้าดูนี่ไงมันยังไม่ได้ดีมากก็เลย มาเลยไม่ค่อยลงนะ
หลบยา
เฮ้ยมันจะปากแตก
มาเลย มานั่งเอาขามาเลยมา
เป็นหน้ามาเลยเลยเมื่อกี้
เอาไปใหม่เล่นแค่นี้แหละ ช้าช้าช้าเดินไป
ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เอาไปเลยไปสีเหลืองไม่มา
ไม่น้อง น้องไม่ได้
ไปเล่นมานี่นะ
เล่นมาสีขาวเจ๊ไปสีเหลืองเล่นมาสี
เออ
10,000 baht
Not to get her again นะ but you understand me? Yeah.
You just on me. Uh-huh.
เฮ้
ป้า she asked me a first time อ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ อืม
Call number she asked me first time. I have number four, but I asked her, but me for what? I'm not carrying the okay. <laughs> I go and sit down.
เย้ ไป
No why I want
ไปใหม่ไปใหม่ ไปใหม่ไปใหม่
I will Buy my children not this year I'm gonna don't start okay. Get ready, get
เออเอาใหม่ไป
เออป้ารับไงเออต้องรับอยากให้เอาน้ำเข้าฝั่ง
เอาใหม่ไป มาเจ๊ลงเลย
I am
เย้ เจ๊ยื่นขาไปข้างหน้านะอย่าเอาขาเอาลง
ป้าคือมีคนรู้เที่ยเลยนะ
อ่า
จับด้วย
ง่ายลงง่าย
ป้าเราผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก
มาแล้ว
หลับตาไว้เลย
แอนเลยเหรอเอ้ยแอนเลย
เออเห็นเลย เจ้ไปสีเหลืองแล้วป้าเจ้ชอบ
โทรศัพท์ถ่ายอยู่นั่นน่ะถ่ายอยู่ขยับมาหน่อยก็ได้ขยับมาอีกหน่อยจับถือ เดี๋ยวรอมา
เดี๋ยวฉันไปเดินถ่ายวาลิสหน่อยนะ วาลิสจ๋า ไหนวาเลนขึ้นไหน เอ๊ วาลิสมาลงใหม่ไหมลูกยังแม่ถ่ายลูก เอ้าที่ลงสีเหลืองมันลึกเหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปลงสีเทาใหม่ยังแม่ถ่ายให้ มาเล่นรอคิวนะโอเค จับดีๆนะ ปลารับนะ รีบมาสีเทามา ไปกันเลย โอ้ ขึ้นเลยครับมาจับดีๆ ไป เล่นกับน้องแล้วเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ เล่นสีขาวกับน้องพร้อมกันไหม เดี๋ยวเล่นรอก่อนเล่น เดี๋ยวให้น้องลงก่อนนะลงทีละคนไปเลย อู้ อาเจไปเลย โอ้โห สำลักเหรอลูก มาเล่นขึ้นมาค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะ จับด้วยจับด้วย ไอจับด้วยไปเลย โอเค อย่าพึ่งนะทีละคนนะ ทีละคนว้าวไปแล้ว พร้อมแล้วนะเจ๊ไปเลย ไปขึ้นไปเอาใหม่ เดี๋ยวแม่จะรอข้างล่างทีนี้ไปดูน้องด้วย
มา ไกลไปหน่อยถอยไปหน่อยกล้องตัวกันน้ำไม่ได้
เมื่อกี้กระเด็นใส่แล้วอ่ะ ว้าว มาตาวลิศว้าวโอ้โห ไปเลยค่อยๆเดิน
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเขาชอบสีขาว ว้าว อาหลบเจ้โอเค <laughs>
เยี่ยมมาก
พอไหมพออย่าง เนี่ย พออย่าง
Sun can enough to get like
มาแล้วปล่อยเลยตอนนี้รู้เหลี่ยมแล้ว ระวังระวังระวังกล้องยกขึ้นหน่อย มาเลย
หลังจากนี้ก็ซื้อยาลดไข้ไว้นะคะ
โอ้หมูน้ำลงมาแล้ว
ตุ้ม หมูน้ำ
หมูน้ำลงมาแล้ว มาแล้ว เย้
อุ้ย
รู้เหลี่ยมแล้วรู้เหลี่ยมแล้ว ไป โอ้โหเจ๊ก็ลงมาแล้ว
หมูน้ำ โอเค เท่านี้ก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณป๊าป๊าหนูอยากเล่นกับป๊าป๊าได้ไหมอ่ะ
อันไหน